ครับผมรอบนี้เฮาใส่บริการหมอจูนนะครับวัคซีนลัมปีสกิน ใส่10โตพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวสิจำง่ายอยู่ได้6 เดือนนะหมอจูน
ครับผม
อยู่ได้6 เดือน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
เกี่ยวเขาก็ดี เป็นที่กา
พฤศจิกา
เกี่ยวเขาก็ดีลงเกี่ยวเขาก็ดี
ลงเกี่ยวเข่าพอดีปล่อยช่วงนั้นก็สิอาจบ่เป็นแล้วเพราะว่าเฮาปล่อยแล้วแมงก็สิบ่มาแล้วนะครับช่วงนี้จักหน่อยขังคอกแมงมาแท้นะ
ยุงยุงยุง
ยุงทึงแมง จัดไปเต็มคาราเบลเลยหมอจูนมื้อนี้10 ตัว วัคซีนลัมปีสกินเดี๋ยว ปากเท่าเปื่อยทั้ง ปศุสัตว์เพิ่นสิมาฉีดให้เนาะ ลูกสาวราและลูกสาวรา <laughs>
สุดท้ายคือ
น่าจับแม่มันไว้ถาปะ จึ๊บเรียบร้อย จูนหน้าขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
063ครับ
063
431
431
7762
7762เฟซบุ๊ก
จุนเลอร์ครับ
ครับผมจำลูกหมอจูนเบิดแล้วนี่ <laughs> ดูแลให้อย่างดีนะครับวันนี้จัดไปวัคซีนลัมปีสกิน10 หลอด มันตื่นขอกไหมหมอ